was must do was must do เธอทำอะไรคันโซลเอชเดไซน์คันโซลเอชเดไซน์ฉันควรมาถึงกี่โมง Was brauchen wir noch was brauchen wir noch เราต้องการอะไรอีก ich sehe es auch so ich sehe es auch so ฉันเห็นด้วย so Ich dich wecken. s o l l ich dich wecken. ให้ฉันปลุกเธอไหม Ich schaffe das. Ich schaffe das. ฉันทำได้ Ich habe nicht verstanden. Ich habe nicht verstanden ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย m u s s ich jetzt aufstehen m u s s ich jetzt aufstehen ฉันต้องลุกแล้วหรือ Rede bitte lauter r e d e b i t t e l o u t e r พูดดังอีกหน่อยได้ไหม Was h a b e i c h d e r g e t a n Was h a b e i c h d e r g e t a n ฉันทำอะไรเธอหรือ c ö n e n w i r bitter unter สอ s p r e c h e n Können wir ว i t t e u n t อ r zwei Augen s p เ e รค e n เ,เ,เ,เราขอคุยกันสองต่อสองได้ไหมว a าร m ม e ร e s t du so โซม mir? Warum ว e าร s ม d ร s o mit ดู r ม ทำไมเธอถึงพูดกับฉันแบบนี้ Browse d o m i n e helper. Browse o m i n e h e l f e เธอต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม d a s h a b e i s h n i e b e help test? d a s h a b e i c h nie behauptet. ฉันไม่เคยพูดเลย Ich habe nicht zum a n s e h e n Ich habe nicht zum a n s e h e n ฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย Ich b ินดาอันเดราไม n นุ่มอชบิน a าอันเดราไม้นุ่มตรงนี้ฉันมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปอิชฮับเบ t คานเลลุสต์มิชซูดูเชนอชฮับเบ้คานเลลุสต์มิช u d ด s h i n ฉันขี้เกียจไปอาบน้ำจัง We h a s t du k s l a f e n We h a s t du k s l a f e n คุณนอนหลับสบายดีไหม Kun n e wir normal med a n d r reden? คุณนันเวียร์นอร์มัลมิดไอนันดาเรดเดนเราคุยกันปกติได้ไหมเมิร์กส์จะสั่งดูวันนี้จะสั่งกาแฟหรือจะสั่งชาเมิร์กส์จะสั่งดูวันนี้จะสั่งกาแฟหรือจะสั่งชา เธออยากจะรับกาแฟหรือชาวารุมชไราส์ดูมิชอันวารุมชไราส์ดูมิชอันทำไมเธอตะโกนใส่ฉันว่าสคันอิชนอกทูนว่ส Can ich noch tun? ฉันสามารถทำอะไรได้อีก Warum in, dem ton? Warum in dem ton? ทำไมต้องใช้เสียงนี้ Was gibt es heute zu essen? Was gibt es heute zu essen? วันนี้มีอะไรทานบ้าง Warum bist du heute so komisch? Warum bist du heute so komisch? ทำไมวันนี้เธอแปลกแปลก w ีค o m มเมิดะหินวคุ้มอิชดาหินฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไร w a s ส t ติม t h ท u t อยเ c อ t m นิก i r มิดเด i ย m t ว e u ส e ติม h t ท i t อยเวันนี้เธอมีปัญหาอะไร ich will das haben ich will das haben ฉันอยากได้อันนี้ wo ist es denn wo ist es denn มันอยู่ไหนนะ Können wir den Umgangston ändern? Können wir den Umgangston ändern? เราเปลี่ยนน้ำเสียงพูดคุยกันได้ไหม Wann möchtest du frühstücken? Wann möchtest du ฟรีสต t ü c k e n นคุณอยากจะทานอาหารเช้าตอนกี่โมง i c ชฮาเบดิชลังเง e n i นิ t เมียก e เซ h e น i c ชฮาเบดิชลังเง e n i นิ t เมียก e เซ h e นฉันไม่ได้เห็นหน้าคุณมานานแล้ว Kannst du dich bitte aus unserer Angelegenheit raushalten? Kannst du dich bitte aus unserer Angelegenheit raushalten? Kunnt ihr mal must aufstehen. o บวานมุ d ดู o r กัน a อาส t ี h e n พรุ่งนี้เธอต้องตื่นกี่โมง w a s essen นว r เ e u t e Was essen wir h e u น e วันนี้เราทานอะไรกันดีอิช คอมเมอร์นิชโฮกเอชคอมเมอร์นิชโฮกฉลุกไม่ขึ้นกิบเอสน็อกเอสวาสวาสเอชทูนคานกิบเอสน็อกเอสวาสวาสเอชทูนคาน มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้อีกไหม Willst d o das wissen? Willst d o das wissen? เธออยากจะรู้ไหม Warum ist das so? Warum ist das so? ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ We h a s e to dust the shaft. We h a s e to dust the shaft. เธอทำได้อย่างไร Was must do. Was must do. เธอทำอะไร kann, ich soll, คุณค i รจะเป็นคุณควรจะ s ป็ n ฉันควรมาถึงกี่โมง Was brauchen wir noch? Was brauchen wir noch? เราต้องการอะไรอีก Ich sehe es auch so. Ich sehe es auch so. ฉันเห็นด้วย Soll ich dich wecken? Soll ich dich wecken? ให้ฉันปลุกเธอไหม Ich Ich s c h a f f das. Ich s c h a f f das. ฉันทำได้ Ich habe nicht verstanden. Ich habe nicht verstanden. ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย Muss ich jetzt auf stehen muss c s ich jetzt auf stehen ฉันต้องลุกแล้วหรือ rede bitte louder rede er bitte louder พูดดังอีกหน่อยได้ไหม was hab ich dir getan Was habe ich dir getan? Zantamareitere. Können wir bitte unter zwei Augen sprechen? Können wir bitte unter zwei Augen sprechen? เราขอคุยกันสองต่อสองได้ไหมวารุมเรเดสดูโซมิตเมียวารุมเรเดสดูโซมิตเมียทำไมเธอถึงพูดกับฉันแบบนี้บราส์ดูไมเนอร์เฮลเฟอร์บราส์ดู m ม้เนื้เเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหมดัสฮาร์เบิร์ชนีเบฮาวเทสต์ดัสฮาร์เบิร์ชนีเบฮาวเทสฉันไม่เคยพูดเลย i ิชฮาร์เบิร์ sum ansiehen an. ich habe nicht z s u m ansiehen an. ฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย ich bin da a n d e r e meinung ich bin da anderer meinung ตรงนี้ฉันมีความคิดเห็นที่แตกต่างไป Ich habe keine Lust, mich zu duschen. Ich habe keine Lust, mich zu duschen. Schenkiket, bei We hast du geschlafen? Wie hast du geschlafen? คุณนอนหลับสบายดีไหมคุณนันวีร์นอร์มัลมิดไอนันเดอร์เรเดนคุณนันวีร์นอร์มัลมิดไอนันเดอร์เรเดนเราคุยกันปกติได้ไหมเมิร mm ์กเทสต์ดูวันนี้ในนั้นคาเฟ Oder einen Tee. Möchtest du heute einen Kaffee oder einen Tee? Te -Kaffee Warum? Schreist du mich an. Warum? Schreist du mich an. ทำไมเธอตะโกนใส่ฉัน Was k a n t i c h n o c h t u n Was k a n t i c h n o c h t u n ฉันสามารถทำอะไรได้อีก Warum in dem Ton Warum in dem Ton ทำไมต้องใช้เสียงนี้ Was gibt es heute zu essen? Was gibt es heute zu essen? วันนี้มีอะไรทานบ้าง Warum bist du heute so komisch? Warum bist du heute so komisch? ทำไมวันนี้เธอแปลกแปลกวีค m มเมอิชดาหินวีคอมเมอิชดาหินฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไรว s s สติม t Heute nicht mit dir. Was stimmt heute nicht mit dir? วันนี้เธอมีปัญหาอะไร Ich will das haben. Ich will das haben. ฉันอยากได้อันนี้ โบอีสเอสเดนโบอีสเอสเดนมันอยู่ไหนนะคืนเนนเวียร์เดนอุ้มกังส์ทูลเอ็นดันคืนเนนเวียร์เดนอุ้มกังส์ทูลเอ็นดันเราเปลี่ยนน้ำเสียงพูดคุยก <NO ันได้ไหม วันมืดตื่นดูฟื้นตื่นขึ้นวันมืดตื่นดูฟื้ ü ตื่นขนคุณอยากจะทานอาหารเช้าตอนกี่โมง Ich habe dich lange nicht mehr gesehen. Ich habe dich lange nicht เมกเซนฉันไม่ได้เห็นหน้าคุณมานานแล้วคานส์ดูดิชบิท r ธออ r ฟอุนเซร์อันเกลเอกนไฮท์ราอสฮาร์ทนคานส์ดูดิชบิทออุนเซร์อันเกลเอกน a ไฮท์ราอส คุณอย่ามายุ่งเรื่องของเราได้ไหมบว e นมุ t ดูมอร์เกนอฟสเตเฮนบ n e นมุ t ดูมอร์เกนอฟสเตฮนพรุ่งนี้เธอต้องตื่นกี่โมง w a สเอ s น n วี r h e ร t e เ essen w i ว heute? วันนี้เราทานอะไรกันดี Ich, komme nicht hoch. ich komme nicht hoch. k o m m m h ฉันลุกไม่ขึ้น Gib es n o สน e อ w a อ w ว s สอสเอูนาน g i ฟ t ์ s es noch กห w a s was i ว่าสิ่ง n มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้อีกไหม Willst du das wissen? Willst du das wissen? เธออยากจะรู้ไหม w a rum is t daso? w a rum is daso? s das so? das so? ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ We hast d u das geschafft. We hast do das geschafft. เธอทำได้อย่างไร